ก็สวัสดีครับวันนี้ผมจะมา แนะนำนะครับ บ้านสวนผมเองนะครับคือ ไร่เรือนตะวันนะครับซึ่งเป็น บ้านพักสไตล์แคปซูลนะครับซึ่งมีแค่สามหลังนะครับนะครับเป็นสีส้มนะครับซึ่งเป็นสไตล์แคปซูลนะครับนะเราจะมีที่นั่งให้นะครับเราจะมีระเบียงนะครับระเบียงตรงนี้สามารถกางเต็นท์นอนได้นะครับกางเต็นท์นอนได้นะครับ พื้นที่กางเต็นท์ด้านนี้ก็มีนะครับด้านนี้ก็มีนะครับติดริมน้ำเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับว่าลักษณะจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมีร่มนะครับและมีระเบียงนะครับที่ปูหญ้าเทียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ อ่ะนะครับ ดูหลังนี้ก่อนนะครับ อ่ะนี่นะครับสำหรับอ่าเป็นห้องหลังสีส้มนะครับที่ ข้างในนะครับก็จะเป็นที่นอนห้าฟุตนะครับ เหมาะสำหรับสองท่านนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับถ้าจะเสริมก็ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นปูกระเบื้องไม้อยู่แล้วนะครับเป็น กระเบื้องพลาสติกนะครับเป็นกระเบื้องยางนะครับ แล้วก็จะมีภายในห้องก็จะมีแอร์นะครับมีแอร์นะครับ มีแอร์ให้นะครับแล้วก็จะมีทีวีนะครับ มีทีวีนะครับ อ่ะมี ที่ ล้างหน้านะครับ อาจจะดูห้องน้ำนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับจะปูกระเบื้องสไตล์ loft นะครับเป็นห้องน้ำนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นพร้อมนะครับ สำหรับท่านนะครับเพราะว่าอากาศที่บนเขาจะค่อนข้างเย็นนะครับ นี่คือห้องน้ำนะครับห้องน้ำนะครับเป็น ปูปูนเปลือยนะครับปูนเปลือยนะครับ ภายในห้องนะครับมองไปข้างนอกก็จะเห็น สนามหญ้านะครับสนามหญ้านะครับ นี่นะครับที่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปอีกหลังหนึ่งนะครับ หลังต่อมานะครับจะเป็นหลังสีชมพูนะครับสีชมพูนะครับซึ่ง จะตั้งอยู่ ริมน้ำนะครับริมน้ำนะครับริมน้ำนะครับนี่เป็นจะเป็นที่นั่งเล่นนะครับ ไว้นั่งพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูด้านนู้นนะครับแต่ ขอแนะนำห้องก่อนนะครับ อ่ะตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นห้องสีชมพูนะครับที่ต่อถัดต่อจากหลังสีส้มนะครับ ตรงนี้เป็นกองทรายเด็กสามารถเล่นได้นะครับมีสไลเดอร์นะครับเล่นได้นะครับ ตรงนี้เป็น หลังสีชมพูถัดไปเป็นสีเขียวนะครับลักษณะคืออยู่ใกล้กับริมน้ำลักษณะแบบนี้นะครับ มีที่นั่งให้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ ข้างหน้าก็สามารถปู ข้างหน้าก็ปูหญ้าเทียมแล้วก็สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนเคยนะครับ อ่าตอนนี้ผมจะพาเดินเข้าไปดูนะครับ นะครับ ภายในห้องนะครับห้องนี้เหมาะสำหรับวัยรุ่นนะครับ ก็จะเป็น สไตล์เคตตี้นะครับ เป็น ที่นอนห้าฟุตเหมือนเดิมนะครับ มี ทีวีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มีแอร์นะครับ มีเครื่องทำอุ่นห้องน้ำเป็นเหมือนกันนะครับบล็อกห้องจะเป็นห้องบล็อกห้องเดียวกันนะครับ นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มาพักผ่อนนะครับ อันนี้คือหลังสีชมพูนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นหลังสีเขียวนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดมา อยู่ตรงนี้นะครับ ระเบียงนะครับ ก็จะสามารถปูแล้วก็กินเลี้ยงตรงนี้แล้วก็ มองดูริมน้ำได้นะครับ สามารถ นะครับ บรรยากาศก็ จะ ดีไปอีกแบบหนึ่งนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ชอบบรรยากาศริมน้ำนะครับ ตรงนี้คือ อบ้านสีชมพูนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวนะครับ หลังสีเขียวนะครับ ตรงนี้คือนะครับ สีเขียวมีระเบียงเหมือนกันนะครับ สามารถกางเต็นท์ได้เหมือนกันนะครับลองเข้าไปดูตรงนี้นะครับ อ่ะนี่นะครับ สีเขียวนะครับ มีแอร์เหมือนกันนะครับ มีทีวีห้องน้ำ ปกติทุกอย่างนะครับ เหมือนกันนะครับ นี่คือบล็อกสีเขียวนะครับ เป็นที่นอนสีเขียวที่นอนเหมาะสำหรับสองท่านเหมือนเดิมนะครับสามท่านก็ ลองเอาตรงนี้นะครับที่นอนเสริมตรงนี้ได้นะครับ ที่นอนเสริมตรงนี้ได้นะครับ อ่ะนะครับ ระเบียงนะครับ สามารถเห็นริมน้ำเห็นวิวภูเขาได้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถนั่งอ่ะสมมติว่านั่งชมนะครับ ตรงริม อ่ะถ้าเกิดตรงนี้นั่งชมนะครับ ตรงระเบียงนะครับ หน้าบ้านนะครับ ทั้งสีเขียวและสีชมพูก็จะเห็นหน้าน้ำลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะตอนเย็นสามารถปิ้งย่างได้ เพราะว่าเราจะมีเตาปิ้งย่างแล้วก็ถ่านให้สำหรับคนที่มาพักนะครับ มาพักนะครับ แล้วเราจะมีอุปกรณ์เสริมก็คือไว้บริการคือเตาแล้วก็ถ่านให้ถุงหนึ่งนะครับสำหรับที่ ท่านต้องการปิ้งย่างริมเขื่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ เหมาะสำหรับที่จะเป็นพื้นที่ส่วนตัวจริงๆนะครับ ท่านใดที่ต้องการเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะครับ ผมแนะนำนะครับแล้วก็จะไม่ ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะบ้านพักเราก็มี เป็นหลังเล็กๆนะครับ เฉพาะแค่สามหลังนะครับ อ่ะนี่นะครับ พื้นที่สีเขียวเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะตอนนี้ดู วิวภูเขานะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเดินนะครับ มาดูฝั่งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราเดินดูบ้านหลังทั้งสามหลังแล้วนะครับ ตรงที่พื้นที่ตรงนี้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับก็ลองเดินดูนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นซุ้มที่ใช้สำหรับนั่ง นั่งเล่นนั่งตกปลานะครับ หรือนั่ง กินเลี้ยงนะครับ หรือทำปิ้งย่างตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ อ่าตรงนี้เราจะมีก๊อกน้ำให้นะครับ มีที่นั่งนะครับสนามหญ้านะครับ นะครับ นี่คือโดยรวมนะครับอ่ะมองมาดูด้านนี้นะครับ นี่คือสีเขียวสีชมพู แล้วสีส้มนะครับ มีบ้านพักเรามีแค่นี้นะครับ เน้นย้ำนะมีแค่สามหลังนะครับ แล้วก็ต้องการเป็นความส่วนตัวนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ อ่ะลานสนามหญ้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่กางเต็นท์ได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเกิดต้องการ กางเต็นท์นะครับ จะเอาเต็นท์มาเองหรือ จะมาเช่าเต็นท์ที่นี่ก็ได้นะครับ นะครับ หรือจะกางเต็นท์ที่ระเบียงริมน้ำก็ได้นะครับ เพราะว่ามีบางท่านที่เคยมาก็ กางเต็นท์ ที่ริมน้ำเลยได้ประมาณสองหลังนะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ ส่วนที่นั่งตรงนี้นะครับ นะครับ เป็นโต๊ะยาวนะครับ ตอนกลางคืนนะครับ เราก็จะเปิดไฟตรงนี้ให้นะครับ กรณีที่คนเหมาสถานที่นะครับ แต่ปกติไฟตรงนี้ก็จะติดอยู่แล้วนะครับ แต่ตรงนี้พื้นที่ยาวนะครับ นั่งได้เยอะนะครับ ประมาณโต๊ะละหกท่านนะครับ ก็ประมาณสิบแปดสามารถกินเลี้ยงได้นะครับปิ้งย่างตรงนี้ได้เป็นกลุ่มได้นะครับ นะครับ เราจะกางเต็นท์ตรงนี้แล้วก็นั่งกินเลี้ยงตรงนี้ก็ได้นะครับ อ่ะตรงนี้นะครับ พื้นที่สนามหญ้านะครับ นะครับ ระเบียงของเราจะมีอยู่สองระเบียงนะครับ ติดริมน้ำหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ริมน้ำนะครับ ไว้ โต๊ะ นั่งทานข้าวนะครับสำหรับ ใครที่มาพักแล้วกางเต็นท์นะครับ ส่วนอีกที่หนึ่งนี่คือ อีกระเบียงหนึ่งนะครับ นี่ก็คืออีกซุ้มหนึ่งนะครับ ซุ้มหนึ่ง ที่ต้องการเป็นความส่วนตัวเหมือนกันนะครับไว้นั่งเล่นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่เอ่อ สีเขียวนะครับ ก็อาจจะไม่ ติดน้ำมากนะ ก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวก็ได้นะครับ นั่งเล่นได้ครับ นี่คือบรรยากาศโดยรวมของไร่เรือนตะวันนะครับ พื้นที่ตั้งอยู่ที่ ตรงตรงหัวสะพานท่าหินงมนะครับท่านใดก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ บรรยากาศโดยรวมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เดี๋ยวเมื่อเช้านี้ผมถ่ายบรรยากาศตอนเช้าไว้ นะครับ ส่วนตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับ หมอกจะขึ้นเต็มหน้าน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปแล้วเอาให้ดูนะครับ สถานีนะครับ นี่คือพื้นที่โดยรวมนะครับ ของไร่เรือนตะวันนะครับ มีขอบคุณทุกท่านนะครับที่ทักแชทเข้ามาทั้งโทรมาสอบถามบ้านพักนะครับ คือตอนนี้ก็คือเพิ่งจะได้เปิด ให้บริการอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังหยุดไป นานนะครับ อ่าก็สนใจก็ติดตามที่หน้าเพจแล้วก็สามารถ inbox หรือโทรมาสอบถาม บ้านพักได้นะครับ เรา ยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ คนที่ไปนอนมอหินขาวเที่ยวพระธาตุแล้วก็ลงมานอนปิ้งย่างริมเขื่อนนับ นอนดูดาวนะครับ ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ พาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับไร่เรือนตะวันนะครับ ก็สามารถ เข้ามา พักได้นะครับ พื้นที่ไม่อยู่ไกลนะแล้วไม่ห่างไกลชุมชนมากนะครับ รับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่บริเวณริมน้ำเขื่อนลำปะทาวนะครับ ที่ไร่เรือนตะวันนะครับ ตอนนี้บรรยากาศก็ประมาณ ตอนเช้าๆที่ประมาณหกโมงเช้านะครับ จะมีหมอกนะครับ ปกติด้านนู้นนะครับ เราจะเห็นเป็นหมู่บ้านของท่าหินงมหมดเลยนะครับ แต่ตอนนี้ คือบรรยากาศนะครับ หมอกเต็มเลยเลยนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับนะครับ สะพานก็ไม่เห็นนะครับ นั้น ตอนนี้คืออากาศ เป็นหมอกเต็มเลยนะครับ สามารถมาเที่ยวชมได้นะครับ ถ้าเกิดขึ้นไปที่มอนขาวคงจะ มองอะไรไม่เห็นเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ขนาดอยู่ที่ ก่อนทางขึ้นมอนขาวนะครับ หมอกยังหนาขนาดนี้นะครับ นั้นบรรยากาศนะครับที่ไม่ต้องไปเที่ยวไหนไกลนะครับ ก็ที่ชัยภูมิบ้านเรานะครับ ที่ทางมอนขาวนะครับ สังเกตว่านะครับ ตรงพื้นที่ตรงสนามหญ้านะครับ จะเป็นไอหมอกเต็มเลยนะครับนะครับ เป็นไอหมอกเต็มเลยนะครับตอนเช้าๆนะครับบรรยากาศตอนเช้าๆที่ไร่เรือนตะวันนะครับ อันนี้คือตตอนนี้หน้าฝนนะครับ เดือน กันยานะครับ วันนี้วันที่สิบแปดกันยายนนะครับ กันยายนหกสี่นะครับ ดูนะครับ ดูบรรยากาศดูโดยรวมนะครับ อากาศดีมากนะครับดังนั้น ก็ขอเชิญ มา ที่ชัยภูมิบ้านเรานะครับ อากาศสุดยอดมากครับ หมอกเต็มเลยนะครับ ใครที่ชอบกางเต็นท์นะครับ ก็จะ ได้นะครับ รับหมอกตอนเช้านะครับ นะครับ นี่คือชมบรรยากาศนะครับ ริมน้ำนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดมองจาก นี่ไปนะครับ บริเวณหน้าน้ำนะครับ หมอกขึ้นเต็มเลยนะครับ ตอนนี้จะไม่เห็น น้ำเลยนะครับ ดูไอน้ำขึ้นมาไออะตัวตีครับไอหมอกขึ้นมานะครับ บรรยากาศสุดยอดมากนะครับ นะครับ ดูนะครับ นี่ก็คือไร่เรือนตะวันของเรานะครับ ที่ติด เขื่อนลำปะทาวนะครับนักท่องเที่ยวไม่ อยู่ไม่ไกลจากมอนขาวกับพระธาตุชัยภูมินะครับ อยู่ กึ่งกลางนะครับ ถ้าเกิดออกซ้ายไปก็จะเป็นมอนขาวประมาณ แปดถึงสิบ กิโล พระธาตุก็เหมือนกันนะครับ พระธาตุชัยภูมิก็อยู่ประมาณที่ แปดถึงสิบ กิโลเหมือนกันนะครับ ดังนั้นตรงนี้ สามารถมาพักผ่อนแล้วก็ไปท่องเที่ยวได้นะครับ นะครับ ดูความสวยงามของหมอกนะครับ ตอนเช้าๆนะครับ